โอเคก็ เมื่อกี้นี้เธอเราก็เธอก็รู้อยู่แล้วนะว่าเราทำสองงานนะซึ่งเราทำงานประจำเป็นวิศวกรด้วยนะและอีกงานหนึ่งเนี่ยมันเป็นโปรเจกต์โปรเจกต์มันชื่อว่าสี่ปีไอ้สองปี retire สี่ปีไลฟ์สไตล์ เป็นโปรเจกต์ที่เราทำงานหนักแค่สองปีแล้วที่เหลือเนี่ยเวลาที่เหลือเนี่ยไม่ว่าจะเป็นสี่ปีหรือสิบปีเนี่ยเราจะเอาไปใช้ชีวิตนะ ซึ่งตัวโปรเจกต์เนี้ย มันทำยังไงอันนี้เราเล่าเท้าความอย่างนี้ก่อน อ่ะ เนี่ยเราไปทำแบบสำรวจมานะเมื่อปีสามสิบเนี่ย น้ำราคาน้ำมันเนี่ยในประเทศไทยเรานะอยู่ที่ลิตรละแปดบาท ทองเนี่ยอยู่ที่บาทละ สี่พัน นะแต่เงินเดือนเด็กจบป.ตรีใหม่ตอนนั้นนะอยู่ที่ประมาณ แปดพัน บาท อ่ะซึ่งสามารถซื้อทองได้สองบาทเลยนะ อ่ะทีนี้พอมาปีนี้ปีหกสี่ผ่านมาสามสิบสี่ปี น้ำมันเนี่ยกระโดดขึ้นมาลิตรเป็นลิตรละสามสิบบาท ทองเนี่ยขึ้นมาเป็นบาทละ สองหมื่นหกพัน แต่เงินเดือนน่ะเงินเดือนของเด็กจบใหม่อ่ะ หมื่นห้าพัน เนี่ยความแตกต่างของสามสิบปีที่ผ่านมาเนี่ย น้ำมันเนี่ยขึ้นมาเกือบเกือบสี่เท่าอ่ะ ทองนี่ขึ้นมาเกือบเจ็ดเท่า แต่เงินเดือนของคนที่จบใหม่นักศึกษาจบใหม่อ่ะรุ่นเราเนี่ยนะ ขึ้นมาไม่ถึงสองเท่าเลย เออจบมา หมื่นห้าพัน ทำงานอย่างเดียวเนี่ย หมื่นห้าพัน สมัยนี้แทบไม่พอใช้แล้วจริงไหมเนี่ยเป็นเหตุผลที่ใครหลายๆคนหรือว่านักศึกษาหรือว่าคนจบใหม่หลายๆคนเนี่ยมองหางานที่สองงานเสริมเพื่อที่ได้ให้รายได้เพิ่มนะ อ่ะสมมติตรงเนี้ยอันเนี้ยเป็นชาร์ตความฝันของตัวเราเองอ่ะเราตั้งขึ้นมาเองว่าเฮ้ยเราอยากมีบ้านสิบล้านว่ะมีอยากมีรถสองล้านอยากมีเงินเก็บสักสี่ล้านเออเงินเก็บนี่คือเงินเย็นเลยไม่ใช้เลย มีเงินเที่ยวอีกสี่ล้านรวมๆแล้วเนี่ยมูลค่าความฝันของตัวเราเองเนี่ยอยู่ประมาณยี่สิบล้านอะ แต่เงินเดือนเราอะอยู่ประมาณหมื่นห้า หมื่นห้าสองหมื่น ทีนี้เรามาคิดว่าเฮ้ยเราจะเก็บยังไงให้มันได้ยี่สิบล้าน เราเราไปคำนวณมาเอาเอาตารางคำนวณให้ดู ถ้าเราเก็บเงินเดือนเดือนละห้าหมื่นบาทเนี่ย เราต้องเก็บถึงประมาณสี่ร้อยเดือนอะหรือก็คือสามสิบสามปีอะ สามสิบสามปีนี้เท่ากับว่า ตอนนี้เราอายุยี่สิบห้าใช่ไหมถ้าเราเก็บเงินเดือนเดือนละห้าหมื่นบาทเนี่ย ซึ่งเป็นเงินเดือนดิบๆเลยนะไม่ใช้เลยนะ สามสิบสามปี ตอนนั้นเราจะอายุห้าสิบแปด เราจะได้เงินยี่สิบล้านกลับมาแต่ถามว่าเราทำได้ไหมตัวเราเองเราทำไม่ได้เพราะว่าเนื่องด้วยเงินเดือนงานประจำของเราอ่ะ สองหมื่นกว่าบาทเองเออเราทำไม่ได้อ่ะแล้วภาระภาระที่เรามีเนี่ยมันก็ไม่สามารถทำให้เราได้เก็บเงิน เต็มจำนวนคือ สองหมื่น กว่าได้เต็มอ่ะ เออเราทำไม่ได้เราก็เลยคิดดูเฮ้ยเราลดลงมาแล้วเหลือสักเดือนละหมื่นดีไหมอ่ะเดือนละหมื่น พอเราลดเหลือเดือนละหมื่นเนี่ย lead time ความฝันของเราเนี่ยที่เราจะได้ยี่สิบล้านเนี่ย lead time มันเพิ่มขึ้น จากสี่ร้อยเดือนเนี่ยเป็น สองพัน เดือน แล้ว สองพัน เดือนน่ะเธอลองคิดดูนะ สองพัน เดือนมันเท่ากับหนึ่งร้อยหกสิบหกปี เออหนึ่งร้อยหกสิบหกปีอ่ะเราคิดว่าเฮ้ยอายุเราคงไม่ยืนยาวถึงขนาดนั้นอ่ะ เราเลยตัดสินใจตรงที่ว่าหา ตัวช่วยอย่างอื่นมาทำให้เรามีเงินมากขึ้นดีไหมจริงไหม เออ เนี่ยตรงเนี้ยเราเอามาให้ดูมันเป็นแบบสำรวจของกรมสวัสดิการสังคมของสหรัฐอเมริกาเนาะซึ่งเขาสำรวจคนที่มีอายุ ยี่สิบถึงหกสิบห้า ปีนะพบว่าคนเอ้ยพบว่าที่อายุ หกสิบห้า ปีของประชากรทุกๆหนึ่งร้อยคนเนี่ยสามสิบหกคนอ่ะเธอเป็นคนที่ตายก่อนวันควรอ่ะ เอออีกห้าสิบสี่คนเนี่ยยังต้องรับสวัสดิการจากรัฐบาล หรือว่ายังต้องให้ครอบครัวเนี่ยเลี้ยงดูอยู่ ห้าคนเนี่ยยังต้องทำงานเพื่อเลี้ยงชีพอะลองคิดดูนะ คนอายุหกสิบห้า เกือบเจ็ดสิบแล้วอะ ยังต้องทำงานลำบากตรากตรำเพื่อไปหาเลี้ยงชีพอะ อีกสี่คนมีความเป็นอยู่ที่ดีหนึ่งคนเป็นเศรษฐี นั่นหมายความว่าในหนึ่งร้อยคนนี้เปรียบเป็นเปอร์เซ็นต์เลยแล้วกัน เปรียบเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ยก็คือคนเก้าสิบห้าคนเนี่ย ที่คนยังคงลำบากอยู่คนเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์เนี่ย มีชีวิตที่แตกต่างจากคนที่ห้าจาก ห้าเปอร์เซ็นต์ นี้ด้วยความคิดแล้วก็ด้วยเครื่องมือที่เขาใช้ นะครับ อ่าถ้าเรามีความคิดเหมือนคน ห้าเปอร์เซ็นต์ เหมือนห้าคนที่มีความเป็นอยู่ที่ดีเนี่ยหรือว่าเป็นเราใช้เครื่องมือเดียวกับเขาเนี่ยเราก็สามารถที่มีความเป็นอยู่ที่ดีเหมือนกับเขาได้ เออเนี่ย นี้เล่าอย่างนี้ให้ฟังก่อนสมมุติเราจะทำยังไงให้มันตอบโจทย์ชีวิตเรา ถ้าเราผมถ้าเราให้โจทย์ แบบนี้ เราอยากได้สระว่ายน้ำกว้างสิบเมตรยาวสิบเมตรลึกอีกสิบเมตรเธอจะเลือกเครื่องมือไหนในการขุดสระว่ายน้ำให้เรา อ่าแน่นอนเธอมองไปที่แมคโครอยู่แล้วเนี่ยสายตาเธอมันบอกว่าเธอมองแมคโครนะ แมคโครขุดได้เร็วกว่าเสียมจริงปะเออ แต่แน่นอนอ่ะถ้าเกิดเราไม่ศึกษาเราไม่รู้ว่าแมคโครมันขับยังไงเราก็จะใช้แมคโครไม่ได้จริงไหม บางคนบอกว่าเอ้ยเราจะไปขับเองทำไมเราเราไปจ้างคนมาขับให้เราดิเออจะถามกลับไปว่า ตรงเนี้ยถ้าเกิดเราเรียนรู้เองเราเป็นเองเราก็ไม่จำเป็นต้องพึ่งคนอื่นจริงป่ะเออเนี่ยแหละถ้าเกิดเราเรียนรู้ เพื่อที่จะใช้เครื่องมืออย่างถูกต้องเนี่ยเราก็จะใช้เครื่องมือนี้ได้ได้ทำประโยชน์ให้กับเราได้อย่างมากมายมหาศาลนะ นะทีนี้เราให้ดูตรงนี้ เราเชื่อว่าเธอคงได้ยิน คำว่า work life balance นะ work life balance นะไม่ใช่ work life balance <laughs> work work life balance กับ work life balance ไม่เหมือนกันนะอ่ะให้ดูข้อแรกก่อน อ่าเนี่ยเป็นเป็นกราฟชีวิตของคนทั่วไปอ่ะตอนแรกเราอาจจะเป็นแบบนี้ก็ได้ เรียนจบมาเนี่ยอายุยี่สิบสาม ตั้งใจทำงานต่อไปเรื่อยจนเกษียณเนี่ยเกษียณหกสิบใช่ไหมก็ประมาณสี่สิบปีอ่ะ สี่สิบปี เหลือเวลาใช้ชีวิตอีกห้าปี ถามว่า มัน balance ตรงไหนอะคำว่า work life balance เนี่ยคืองานกับชีวิตต้อง balance กันจริงไหม แต่จากกราฟที่เราเห็นเนี่ย งานเนี่ยกินเวลาเราไปสี่สิบปีแล้วเห็นปะ กับการใช้ชีวิตเราเหลือห้าปีอะ เนี่ย อันนี้คือ work life balance ไม่ใช่ work life balance เออ จริงไหมอันนี้มาดูอีกข้อหนึ่ง อีกข้อหนึ่งเนี่ย เขาบอกว่าเรียนจบมาอายุ ยี่สิบสาม ตั้งใจทำงานแค่ ห้า ปี แล้วไปใช้ชีวิตอีก สี่สิบ ปีอะ เห็นไหม นี่คือ work life balance เหมือนกันนะ แต่เป็น work life balance ที่เราใช้ได้ใช้ชีวิต สี่สิบ ปี ไม่ได้ใช้ชีวิตในการทำงาน สี่สิบ ปี จริงปะเนี่ยหลายคนจะชอบข้อนี้ วัยรุ่นหลายคนอยากได้ตรงนี้ครับ แล้วทีเนี้ยการที่จะทำตรงเนี้ยให้มันได้แบบเนี้ยเราทำยังไง อ่ะเรามีวิธี อ่ะเนี่ยวิธีมันอยู่ในหนังสือเล่มนี้เลย เขาเรียกว่าหนังสือพ่อรวย เอ้ยซีรีส์พ่อรวยสอนลูก ตอนเงินสี่ด้าน ซึ่งเขียนโดยคุณโรเบิร์ตคิโยซากินะ เงินสี่ด้านเนี่ยก็คือรายได้ที่มาจากสี่ สี่ทางด้วยกัน เป็นรายได้สี่แบบนะ อี เอส บี ไอ อันแรกเนี่ยแบ่งเป็นสองฝั่งก่อน อันแรกฝั่งแรกเขาเรียกว่า active income active income เนี่ยคือรายได้ที่ต้องเอาแรงกับเวลาเพื่อไปแลกรายได้ อ่า มันดูเริ่มต้นง่ายเนาะ อ่ะก็จะมีสองตัวด้วยกัน E มี E กับ S E ก็คือ employee employee ก็คือลูกจ้าง ข้อดีของลูกจ้างนี่คือมันเริ่มต้นง่ายอ่ะไปถือถือเรซูเม่ถือใบสมัครไปส่งตามบริษัทต่างๆ ใครๆก็รับนะครับ เริ่มต้นง่าย แต่ข้อเสียก็คือรายได้มันจำกัด ทำงานหนึ่งปีสามร้อยหกสิบห้าวันเนี่ยทำเต็มที่เลยหนึ่งปี เงินเดือนปรับครั้งเดียวไม่ก้าวกระโดดจริงไหมอ่ะหลายคนบอกถ้าอย่างนั้นออกมาทำเป็นของตัวเองดิ เออทำเป็นธุรกิจส่วนตัวทำเป็น self-employed ดิ เออมีเงินทุนมีไอเดียมีความสามารถ เราก็สามารถทำได้แล้ว แต่เราก็ต้องดูเศรษฐกิจโลกด้วยจริงไหมเออ ถ้าเกิดเศรษฐกิจไม่ดีเราออกไปทำอย่างนั้นมันก็สุ่มเสี่ยงกับชีวิตเราใช่ไหมซึ่งถ้าการทำธุรกิจส่วนตัวเนี่ย มันไม่ได้ใช้แค่ไอเดียกับความสามารถมันใช้เงินทุนด้วยเออนะครับอีกอันนึงอีกฝั่งนึงฝั่งนี้เขาเรียกว่าฝั่ง passive income passive income เนี่ยเขาบอกว่าเป็นรายได้ที่เกิดจากการใช้แรงของเราแล้วก็ใช้เวลาของเราในการสร้างระบบสร้างทรัพย์สิน เพื่อให้ระบบกับทรัพย์สินตรงเนี้ยไปสร้างรายได้กลับคืนมาให้เรา อ่ามันรอมันมันดูเป็นการเหมือนเราปลูกต้นไม้ใหญ่ เออ เราปลูกต้นไม้ใหญ่เรารดน้ำพรวนดินทุกวันทุกวันเพื่อที่มันจะให้เราออกผลออกผลมาให้เรากินตลอดใช่ไหมเนี่ยฝั่งเนี้ยเขาถึงได้เรียกว่า passive income อ่าอ่าตัวแรกเลยนักลงทุนตัว I อ่ะคือ investor ก็คือเป็นพวกเล่นหุ้นเล่นอสังหาริมทรัพย์นะครับ บ้านเช่าบ้านเอื้ออาทรอะไรทั้งหลายเนี่ยถือว่าเป็น I ทั้งสิ้นนะครับ แล้วกว่าจะได้เงินคืนมาจากการลงทุนเนี่ย ใช้เงินทุนมากมายมหาศาล นั่นแน่นอนว่าถ้าเกิดเป็นคนที่ไม่ได้มีทุนมากเนี่ย เราไปลงทุนขนาดนั้นไม่ไหวจริงไหมครับอ่ะกลับมาอีกตัวนึงตัว B B นี่คือ business owner business owner เนี่ยเขาคือเจ้าของธุรกิจขนาดใหญ่ อ่าก็อย่างเช่นพวก ซี พี เซเว่น Central K-Bank Apple Amazon McDonald's อะไรพวกนั้นนะครับ เป็นเจ้าของธุรกิจขนาดเอ้ยแฟรนไชส์ขนาดใหญ่ก็คือเป็นเจ้าของระบบนั่นเอง เออซึ่งธุรกิจ Amway เนี่ยที่เป็นงานที่สองของเราเนี่ยก็อยู่ใน Business Owner ด้วย อ่าทีนี้มาดูรายได้ รายได้ฝั่ง Passive Income เนี่ย กับฝั่ง Passive Income เนี่ยมันแตกต่างกันยังไง มันแตกต่างตรงนี้ Active Income เนี่ย ถ้าเราป่วยเราไม่สบายหรือว่าเราสายเอ้ยเราเกษียณไปแล้วเนี่ย เงินที่เราเป็นเงินเดือนของเราเนี่ย มันก็จะหยุดไปเลย สมมุติเราอายุหกสิบเราเกษียณเงินเดือนตอนก่อนเกษียณเนี่ยเราเงินเดือนสองแสนแต่พอเราเกษียณปุ๊บเนี่ยสองแสนเนี่ยหายวับไปเลย แต่ฝั่ง Passive Income เนี่ยเป็นเงินที่เราสร้างทรัพย์สินเสร็จแล้วเนี่ยแล้วทรัพย์สินเนี่ยโกยเงินกลับคืนมาให้เราทุกเดือนทุกเดือน เป็นมูลค่าสองแสนเหมือนกัน แต่เป็นสองแสนที่ไม่มีขีดจำกัดอ่ะเออเนี่ยเป็นเราเราเลือกฝั่งฝั่งขวาสุดจริงไหมเพราะว่าฝั่งฝั่งซ้ายเนี่ยเราไม่สามารถรู้ได้ว่าเราจะใช้เงินปลดเกษียณมาหมดแล้วเนี่ยหมดไปตอนไหนจริงป่ะทีนี้ฝั่ง passive income เนี่ยเราจะมาทำได้ยังไงอ่าเรามีแบบง่ายๆแล้วกันนะว่าเพราะว่าเราอ่ะทำธุรกิจ Amway เราก็จะมาสร้างธุรกิจ Amway แบบแบบให้มันเป็น passive income ให้กับเรานะครับเราไปเล่าให้ฟังอันนี้คือตัวเรานะเป็นวิศวกรนะครับแล้วก็ทำธุรกิจ Amway ควบคู่ไปด้วยนะเนี่ยทำไมเราถึงมาทำ Amway นะ Amway เนี่ยอยู่ในประเทศไทยมาสามสิบสามปีแล้ว และเป็นธุรกิจที่มีมากกว่าหนึ่งร้อยแปดประเทศทั่วโลกอ่าถ้าเกิดเป็นธุรกิจที่ผิดกฎหมายหรือว่าเป็นธุรกิจที่ไม่เขาเรียกว่าอะไรลูกโซ่หัวคิวเนี่ยคงจะเข้าประเทศรัสเซียหรือว่าประเทศที่คอมมิวนิสต์แรงๆไม่ได้จริงไหมแต่ว่า Amway เนี่ยอยู่ในรัสเซียอยู่ในจีนด้วยเออนั่นหมายความว่าธุรกิจ Amway เนี่ยเป็นธุรกิจที่โปร่งใสแล้วก็ไม่ผิดกฎหมายแน่นอนอ่าเนี่ยคือยอดการเอ Amway Thailand เนี่ยปิดยอดการขายปีบัญชีสองห้าหกสองไปที่ สองหมื่น ล้านบาทอะ สองหมื่น กว่าล้านอะซึ่งปีหกสองเนี่ยเป็นปีที่เศรษฐกิจตกต่ำมากเลยนะเออเศรษฐกิจตกต่ำมากเลยทำให้หลายๆธุรกิจเนี่ยปิดตัวลงเยอะแยะมากมายเลยแต่ธุรกิจ Amway เนี่ยยอดขายกับปังอะปังปุริเย่เลยอะเออเนี่ยติดติด top five ของตลาดทำเงินสูงสุดอะแล้วเป็นห้าปีเติบโตต่อเนื่องด้วยนะตั้งแต่ปีห้าแปดจนปีหกสองอะเออเนี่ยเห็นป่ะจากกราฟเนี่ยเนี่ยปีหกปีหกหนึ่งเนี่ย Amway ทำยอดไปได้ หนึ่งหมื่นเก้าพัน ล้านอะคิดดูอะว่าธุรกิจ Amway เติบโตขนาดไหนเราสามารถที่จะได้ขนาดไหนทีนี้รูปแบบของธุรกิจ Amway เนี่ยเขาเป็นแบบนี้อ่าบริษัทแม่ของ Amway เนี่ยคือบริษัท แอล ที คอร์ แอล ที คอร์ เนี่ยมีหน้าที่เขาอย่าเรียกว่ามีหน้าที่ดีกว่าเขาทำให้เราทุกอย่างเลยทำสินค้าทำมาไอ้ทำวิจัยวิเคราะห์ต่างๆออกเป็นสินค้าให้เรามากมายทำสื่อทำอะไรทำให้เราหมดเขาไม่ทำอยู่อย่างเดียวเรื่องเดียวคือทำ marketing Marketing เนี่ยเขาก็เลยมาจับมือกับพวกนักธุรกิจ แอมเวย์ คือพวกเราเนี่ย ให้มาทำเป็น partner อ่าทำเป็นคู่หูกันเป็นหุ้นส่วนกัน ทีนี้ ทำเป็นหุ้นส่วนเนี่ยทำยังไงทำไงถึงจะได้เงินอ่ะโอเค การทำตลาดของเราเนี่ยก็คือการทำสินค้าของอุปโภคบริโภคทำแบบออฟไลน์ก็ได้ทำออนไลน์ก็ได้ยิ่งเดี๋ยวนี้ โควิดมาแรงใช่ไหม เราไม่ไอเราไม่ต้องเราไม่ต้องไปทำออฟไลน์ก็ได้เราสามารถสั่งออนไลน์แล้วส่งถึงบ้านได้เลยซึ่งสินค้าของ แอมเวย์ นะยังไงมันก็โตเพราะมันเป็นสินค้า mass product อ่าคือใช้แล้วหมดไปอ่ะ เออ ลองนึกดูนะว่าเศรษฐกิจไม่ดีหรือว่าเจอโควิดเจออะไรพวกนี้คนก็ยังต้องอาบน้ำจริงไหมคนก็ยังต้องแปรงฟันจริงป่ะเนี่ยซึ่งสินค้า แอมเวย์ เนี่ยเขาเป็นสินค้าประเภทพวกนี้ นะครับซึ่งมันสามารถเติบโตได้เนี่ยหน้าตาช็อป แอมเวย์ ก็จะเป็นประมาณเนี้ยเนี่ย ถามว่าถ้าเราไปเปิดเองอะ ต้องใช้เงินทุนเท่าไหร่ เออแค่คาเฟ่อย่างเดียวคงเป็นล้านแล้วจริงป่ะ เออ เพราะนั้นตรงเนี้ย แอมเวย์ เปิดให้เราหมดเลยเพียงแค่ เรามีหน้าที่จะโยก สินค้าจากคลังตรงเนี้ยไปสู่มือผู้บริโภค นั่นเองอ่ะเนี่ยเห็นปะขยายโหดเหมือนกดโควิดเลย แค่ซื้อแค่ซื้อของครบเจ็ดร้อยเนี่ยส่งฟรี สั่งผ่านอินเทอร์เน็ตส่งฟรีเนี่ยตัดบัตรเครดิตนะครับ แอมเวย์ สามารถ จ่ายออนไลน์สั่งออนไลน์จ่ายออนไลน์แล้วก็ส่งถึงบ้านให้เราได้เลย ซึ่งเป็นอะไรที่สะดวกมากเลยนะสำหรับยุคโควิดพวกนี้ หลายๆคนก็ไม่กล้าออกไปพื้นที่เสี่ยงจริงไหมครับเนี่ย แอมเวย์ ส่งให้ถึงบ้านเลยนะเนี่ยสินค้าของ แอมเวย์ นะเป็นเบอร์หนึ่งของโลกแทบทุกตัวเลย อย่าเรียกว่าแทบทุกตัวเลยดีกว่าไม่ว่าจะเป็นนิวทริไลท์อาหารเสริมหรือว่าเครื่องกรองอากาศเครื่องกรองน้ำอีสปริงอะไรพวกนี้ เป็นเบอร์หนึ่งของโลกทุกตัวเลยนะมันทำให้เรามั่นใจนะครับและสินค้า แอมเวย์ เนี่ยเขาเป็น ห้าปอไปไหนวะ โอเค แล้วเดี๋ยวนี้ การทำตลาดลดน้ำหนักเนี่ยเป็นที่นิยมมากเลยเป็นเทรนด์ของคนที่ อยากดูแลสุขภาพสายสุขภาพเนี่ยดูจากเราเองก็ได้เห็นป่ะรูปซ้ายเนี่ยซ้ายซ้ายมือบนสุดเนี่ยคือรูปเราเอง ตอนแรกนะตอนก่อนที่เราจะรู้จักกับ แอมเวย์ นะก่อนเข้าโปรแกรม Body Key นะ เราน้ำหนักเก้าสิบห้า แต่ตอนเนี้ย เราหนักเจ็ดสิบ เล็กเอ้น้อยกว่าในรูปนี้อีกเห็นป่ะเนี่ยและที่เหลือเนี่ยก็เป็นรูปพี่ๆในทีมที่เขาเข้าคอร์สลดน้ำหนักมานะครับเนี่ยมันปังมากๆเลยเรามองไปทางไหนเราก็เห็นคนอยากลดความอ้วนจริงไหมเนี่ยและแอมเวย์ก็มีในส่วนของเครื่องสำอางด้วยนะครับซึ่งปังปุริเย่มากเลยนี่นะ เนี่ยสินค้า แอมเวย์ เนี่ยเขาเป็นสินค้าห้าปอ ปอไหนๆก็ไม่โดนใจเท่าห้าปอของ แอมเวย์ นะครับไม่แปลกเลยที่เขาเป็นอันดับหนึ่งของโลกนะครับ ประโยชน์ประหยัดประสิทธิภาพปลอดภัยและที่สำคัญเลยนะรับประกันความพึงพอใจ นั่นหมายความว่า ถ้าเราซื้อสินค้าออกมาแล้วเนี่ยแล้วเราใช้ แบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะไม่ถูกใจของเราเราสามารถเอาไปคืนที่ช็อป แอมเวย์ได้เลยนะ เออเอาไปคืนได้เลยแล้วเขาพนักงานที่ช็อปเนี่ย เขาจะคืนเงินมาให้เราเต็มจำนวนเลย สมมุติ อ่ะตัวนี้ สมมุติตัวนี้ ครีม บำรุงบำรุงเส้นผมนะครับ เราซื้อมาในราคาสมาชิกแปดร้อย อ่ะเราก็สามารถเอาไปคืนเราใช้แล้วเราไม่ถูกใจเราสามารถเอาไปคืนที่ช็อปได้เลยแล้วเราก็ได้เงินคืนเต็มจำนวนแปดร้อยเลย นะครับเนี่ย เขาถึงเป็นอันดับหนึ่งของโลกไงเห็นไหม เนี่ยทีเนี้ยเราเห็นสินค้ามาแล้วเห็นความเป็นมาของธุรกิจมาแล้วเราจะสร้างรายได้จากธุรกิจได้ยังไงอ่ะทีเนี้ยอันเนี้ยเขาเรียกว่าแผนรายได้ของธุรกิจเอม เขาเรียกว่า core plan อ่ะ core plan เนี่ยมีสิบขั้นตอนนะแต่ปัจจุบันเนี่ยเขาบอกว่า วัยรุ่นทำกันเยอะอ่ะเราเองก็เป็นวัยรุ่นเนาะ วัยรุ่นทำกันเยอะอยากได้เงินข้อเสียของวัยรุ่นก็คืออยากได้เงินเร็วใจร้อน บริษัทเขาเลยอัดฉีดเงิน Core Plus เนี่ยเพิ่มขึ้นมาเพื่อที่จะให้วัยรุ่นเนี่ยได้เงินได้เร็วขึ้น นะครับ อันนี้เราจะเล่าแผนให้ฟังนะข้อแรกเลยรายได้แบบธุรกิจค้าปลีก สิบเปอร์เซ็นต์ อ่าธุรกิจค้าปลีกเนี่ยเธอคงจะรู้อยู่แล้วก็คือซื้อมาขายไปนั่นเองสมมติเรามีปากกาไอเราซื้อปากกามาหนึ่งด้ามจากช็อปราคาหนึ่งร้อยบาท เราสามารถเอาไปขายได้ราคาหนึ่งร้อยสิบบาทจากราคาข้างกล่องได้เลยนะ เพราะว่ามันเป็นราคาที่เป็นราคาขายปลีก เราจะได้กำไรจากตรงนั้นมาคืนมาทันทีเลย สิบเปอร์เซ็นต์ เห็นไหมง่ายไหมแล้วข้อดีของการธุรกิจค้าปลีกของ เอ็ม เอ ตรงนี้นะข้อแรกนะคือเราไม่ต้องสต็อกสินค้าไม่ต้องสั่งของทีละเยอะๆเลย ไม่ต้องมีหน้าร้านไม่ต้องมีพนักงานให้ปวดหัวถ้าเราเปิดร้านเองมีพนักงานจ้างพนักงานเราก็ต้องมาปวดหัวว่าเฮ้ยพนักงานจะโกงเงินเราจริงเปล่า พนักงานจะโกงเงินเราไหมอะไรอย่างนี้ เราไม่ต้องมาปวดหัวเรื่องพวกนั้น เอ็ม บี จัดการให้เราหมด นะครับ อ่ะต่อมาข้อที่สอง รายได้ธุรกิจค้าส่งแบบ แบบค้าส่งนะ สามเปอร์เซ็นต์ ถึง ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับตรงนี้เราเรียกว่าส่วนลดชวนกันซื้อ เนาะ ถ้าถามว่าเนี่ยตามห้างร้านไอตามห้างสรรพสินค้าพวกนี้เขาบอกว่าเขาจัดโปร เขามีโบนัสชวนเงินซื้อแต่ว่ามีข้อแม้อยู่ที่ต้องได้ยอดรวมเท่านี้นะเขาถึงจะคืนเงินมาให้เราเท่านี้ ถามว่าเราจะชวนคนไปซื้อไหม แน่นอนเราชวนคนไปซื้อจริงป่ะแต่ว่าในความเป็นจริงแล้วอ่ะมันไม่มีจริงไหมแต่ แอมเวย์ เขาให้ แอมเวย์ เนี่ยเขาให้ส่วนลดชวนกันซื้อนั่นหมายความว่าถ้าเกิดเราชวนคนมาซื้อเนี่ยเราก็จะได้ส่วนลดคืนมาอ่ะทีนี้เป็นตารางคะแนนซึ่ง แอมเวย์ เนี่ยเขาเป็นธุรกิจที่มีกว่าหนึ่งร้อยแปดประเทศทั่วโลกจริงไหมเพราะฉะนั้นสกุลเงินของแต่ละประเทศอ่ะมันจะไม่เหมือนกันเขาก็เลยมีค่ากลางมาให้เป็นคะแนนสะสมนั่นเองซึ่งเขาเรียกเออก็คือ พี วี หนึ่ง พี วี เนี่ยเท่ากับสามบาท นะครับ ถ้าเดือนไหนเรา แชร์ความประทับใจเรา เราแชร์ประทับใจเราแชร์ให้คนอื่นมาซื้อ รวมๆกันมาซื้อได้เนี่ยได้ สองพันห้าร้อย พี วี เนี่ยก็คือ เจ็ดพันห้าร้อย บาทเนี่ยเราจะได้ส่วนลดอยู่ที่ สามเปอร์เซ็นต์ กลับคืนมาหาเรานะครับก็ไล่ไปเรื่อยๆ สามเปอร์เซ็นต์ จนถึง ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยแต่ว่าเราไม่ได้ซื้อคนเดียวจริงไหมเราก็ชวนคนอื่นมาซื้อด้วย นะครับ เนี่ยตรงเนี้ยเริ่มต้นง่ายๆจากการเปลี่ยนที่ซื้อจากการเปลี่ยนยี่ห้อของเรานั่นเอง จากเราเคยใช้ยาสีฟันแต่ท้องตลาดทั่วไปเราก็เปลี่ยนมาใช้ กิสเตอร์ของ แอมเวย์ นะครับ เนี่ยโปรโมทร้านชวนคนเปลี่ยนที่ซื้อรีวิวสินค้าแนะนำสินค้าซึ่งรีวิวสินค้าแนะนำสินค้าเนี่ย ปัจจุบันนี้นะทำง่ายมากๆเลย เนี่ยเขาแอปบริษัทเขาบอกว่าให้ทำออนไลน์เลยนะออนไลน์เต็มที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยไม่ว่าจะเป็น Facebook เอ่ย Instagram เอ่ย ไลน์ เอ่ย YouTube เอ่ยจัดเต็มให้หมด เพราะว่าโลกมันเปิดไงโลกมันเปลี่ยนไปแล้วนะครับ อ่านี่ เริ่มต้นจากที่ตัวเราก่อน นะครับ เราซื้อสินค้ามาใช้อ่ะเราประทับใจเราไปบอกคนนู้นคนนี้บอกมาสี่คนอ่ะเดือนแรกอ่ะ สี่คนเนี้ย ฝากเราซื้อ ยอดรวมตัวเราเองด้วยเนี่ยอยู่ที่ ห้าพัน พี วี ห้าพัน พี วี อยู่ประมาณ หกเปอร์เซ็นต์ หกเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเราจะได้เงินกลับคืน กลับมาเนี่ย ประมาณ หนึ่งพัน บาท แน่นอน หนึ่งพัน บาทไม่ได้ทำให้เรารวยจริงไหมแต่อย่าลืมนะว่าเรามีคอพลัสเพิ่มขึ้นมาด้วยอ่าคอพลัสข้อแรกเนี่ยเขาบอกว่า เขาจะให้ สิบเปอร์เซ็นต์ ตั้งแต่สินค้าชิ้นแรก นะครับ เออรับไปเลย สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ชิ้นแรกเลยเพราะฉะนั้นเมื่อกี้เนี่ยเราได้ หนึ่งพัน หนึ่งพัน บาทเป็น หกเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหม แอมเวย์เขาจะเพิ่มจาก หกเปอร์เซ็นต์ ให้เราเนี่ยเป็น สิบเปอร์เซ็นต์ เลย เราจะได้เงินคืนกลับมาตรงนี้ หนึ่งพันห้าร้อย บาท หนึ่งพันห้าร้อย บาทอาจจะไม่ทำให้เรารวยขึ้น แต่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทตรงนี้อาจจะทำให้เราจับจ่ายใช้สอยได้มากยิ่งขึ้นจริงไหมเอามาเป็นค่าน้ำค่าไฟค่าน้ำมันรถก็ได้จริงไหมและเงินเงินที่ เงินที่เราใช้กับการประจำอยู่แล้วเนี่ยเราก็ใช้ของเราไปหรือว่าเก็บเพิ่มขึ้นขึ้นมาเท่านั้นเองนะครับทีนี้ประมาณเดือนที่สองเราก็ทำเหมือนเดิม เพิ่มเติมคือรีวิวโมเดลธุรกิจเหมือนที่ผมมาเล่ามาเล่าให้เธอฟังตอนเนี้ย เออเหมือนกันเลยอ่าเรามีพอมาเดือนที่สองเนี่ยเรามีฐานแฟนคลับเพิ่มมากขึ้นเพราะว่าคนอีกสี่คนสี่คนที่แล้วเนี่ยที่เราไปแชร์ต่อแล้วเขาชอบเนี่ยเขาก็ไปแชร์ต่อคนของเขาเหมือนกันนะครับเนี่ยยอดยอดรวมองค์กรเราเพิ่มขึ้นคนเพิ่มขึ้น ตอนนี้อยู่ที่ สี่หมื่น พี วี แล้ว สี่หมื่น พี วี เนี่ยอยู่ที่ประมาณ สิบสองเปอร์เซ็นต์ สิบสองเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจะได้อยู่ได้เงินกลับคืนมาเนี่ย หนึ่งหมื่น บาท แต่ อย่าลืมนะว่ามีคอพัส คอพัสข้อที่สองเนี่ยเขาบอกว่า ถ้าเราเป็นยอดมียอดรวมองค์กรตั้งแต่ เก้าเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปนะครับแล้วก็มีสามกลุ่มองค์กรเนี่ยเป็น สามเปอร์เซ็นต์ เหมือนกับที่เราเป็นในข้อที่แล้วเนี่ย เราจะได้โบนัสเพิ่ม เพิ่มเท่าไหร่ บี ยี่สิบ เพิ่มมาอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับจากเมื่อกี้เนี่ย หนึ่งหมื่น บาทเพิ่มอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็น หนึ่งหมื่นสองพัน เงินเดือนงานประจำหมื่นห้าบวกอันนี้หมื่นสอง สองหมื่นเจ็ดแล้วนะ เออมีค่านมลูกเพิ่มขึ้นมีค่าเทอมลูกเพิ่มขึ้นมีเงินเก็บเพิ่มขึ้นด้วย นะครับ มีเงินส่งที่บ้านเพิ่มมาขึ้นด้วยเห็นไหมตรงนี้เนี่ย เป็นรายได้กระเป๋าที่สองเนี่ยทำมาเดือนหนึ่งก็หมื่นหมื่นกว่าบาทแล้ว ทีนี้ทำไปเรื่อยๆเหมือนเดิมรีวิวเหมือนเดิม เนี่ยเราขึ้นมาเป็น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ละ เจ็ดหมื่น พี วี เราจะได้เงินคืนกลับมาที่ สองหมื่นสองพัน บาท แต่ อย่าลืมนะ ว่าเรามีคอพัดด้วย คอพัดข้อที่สามเนี่ยเขาบอกว่าเมื่อใดที่เรามียอดรวมองค์กรเป็น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปเนี่ย แล้วมี กลุ่มองค์กรสามกลุ่มที่เป็น เก้าเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไป เขาเขาเพิ่มเงินอัดฉีดให้เราเพิ่มไปเท่าไหร่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ โดยที่ อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ข้อเมื่อกี้เนี้ยเราก็ยังได้อยู่นะ เออมีงานไหนอ่ะหรือมีธุรกิจไหนอ่ะที่เราเพิ่ม เราจะได้เงินเพิ่ม ขึ้นมาอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะเออเนี่ยจาก สองหมื่นสองพัน อ่ะเพิ่มอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นี่ สามหมื่นสามพัน นะ บวกงานประจำอีก หมื่นห้าพัน สี่หมื่นแปดพัน แล้ว เกือบ ห้าหมื่น แล้วนะ โอ้เก็บเงินสบายๆเลยดาวน์รถสบายๆเลยทีนี้เราทำต่อไปเรื่อยๆแล้วก็มีแฟนคลับเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆจนกระทั่งเราเป็น ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ อ่ะ หนึ่งแสนห้าหมื่น พี วี เราจะได้เงินคืนกลับมาประมาณ ห้าหมื่น แต่อย่าลืมว่าเรามีคอพัดอีกนะ บวกไปเลยคอพัดอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ดหมื่นห้าพัน บวกเมื่อกี้ หมื่นห้าพัน ไปเท่าไหร่แล้ว เก้าหมื่น อุ้ยเกือบแสนแล้วอะ เราเอา เจ็ดหมื่นห้าพัน ตรงนี้นะไปเป็นเงินเก็บก็ได้หรือเอาไปลงทุนอย่างอื่นก็ได้จริงป่ะโดยที่ หมื่นห้าพัน ตรงงานประจำตรงนั้นอะเราก็ยังได้อยู่เห็นไหม เนี่ยพอเราเป็น ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ปุ๊บนะ ถ้าเราเป็น ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ครบหกครั้งนะทางบริษัทเขาบอกว่า จะเราเนี่ยจะเป็น ตำแหน่งแพลตินัม อ่ามีมีตำแหน่งแล้วมีตำแหน่งแล้วมีศักดิ์และสิทธิ์เทียบเท่ากับแพลตินัมคนก่อนเลยก็คือเทียบเท่ากับคนที่ชวนเรามาแหละเออแล้วก็ได้ถ่ายรูปลงนิตยสารด้วยอุ้ยเป็นดาราเลยนะเป็นถ่ายรูปลงนิตยสารนะครับแล้วก็มีสิทธิ์ในการเก็บคะแนนไปเที่ยวฟรีอ่ะ อุ้ยผมชอบมากเลยการไปเที่ยวฟรีเนี่ยและแอมเวย์ไม่ได้พาไปแค่เกาะกูดไม่ได้พาไปแค่เกาะสมุยแค่นี้นะแอมเวย์พาไป แอล เอ อ่ะ เออแอมเวย์พาไปฮาวายอ่ะ ซึ่งมันสุดยอดมากๆเลยแล้วเราไปฟรีอ่ะเจ็ดวันเจ็ดคืนอ่ะนะใครๆก็อยากไปจริงปะเออ เนี่ย เป็นเครือข่ายธรรมชาติใครๆก็ทำได้นะครับ นะ ไม่บนง่ายใครก็ทำได้ มีคนเป็นกรรมกรเป็นทหารเรือเป็นวัยรุ่นเป็นนักศึกษาหรือแม้กระทั่งคนพิการก็ยังทำได้นะครับ เนี่ย แล้ว ที่สำคัญเลยนะ มันเป็นรายได้แบบธุรกิจแฟรนไชส์ อ่า เป็น passive income เรานั่งอยู่เฉยๆแล้วก็มีเงิน ทีนี้เราจะมีเงินได้ยังไง อ่า เมื่อกี้นี้เราเป็น ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เป็นแพลตินัมไปแล้วใช่ไหม เออ เราก็แค่ เราเอาประสบการณ์ เอาความรู้ เอาโน้ตฮาวที่เราเป็น ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ไปสอนคน นะ ไปสอนคน ไปสอนลูกศิษย์ ไปสอนคนที่ตามเรามาเนี่ย ให้เขาเป็น ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เหมือนเรา นะ พอเขาเป็น ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ปุ๊บเนี่ย ทางบริษัทเนี่ยเขาบอกว่า จะจ่ายค่าปั้นดินให้เป็นดาวให้กับเรา โดยที่ไม่ได้ยุ่งเกี่ยวกับกับเงินของคน ลูกศิษย์เราที่เราสอนนะ อ่า คือโดยการยืมยอด ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้คือ หนึ่งแสนห้าหมื่น พี วี เนี่ย เอามาคูณ หกเปอร์เซ็นต์ ให้กับเรา โดยบริษัทเป็นคนจ่าย ถ้าเราสอนหนึ่งคน เราก็ได้ สองหมื่นเจ็ดพัน สองหมื่นเจ็ดพัน ตรงเนี้ยจะโอนเข้ามาทุกเดือนทุกเดือนของเรา นะครับ ทีนี้ถ้าเราสอนสามคนล่ะ ถ้าสอนสามคนนี่ รอแปดหมื่นหนึ่งแล้ว เนาะ เกือบแสน เห็นไหม ถ้าเราสอนสาม สามคนเนี่ย แปดหมื่นหนึ่งอ่ะ เราจะ หยุดทำแล้วมีรายได้ได้แล้ว อ่า เราจะเป็นมรกต อ่า ตำแหน่งมรกตนั่นเอง เราสามารถหยุดแล้วมีรายได้ บอกว่า เฮ้ย แปดหมื่นหนึ่ง เราพอแล้วอ่ะ เราไม่ทำแล้ว เราไปหยุดไปเที่ยว ไปนู่นไปนี่ไปนั่น ไปแต่งงาน จนวันหนึ่งเรามีลูก แล้วเรารู้สึกว่า เฮ้ย เงินตรงเนี้ยเราเริ่มไม่พอแล้ว อ่า เอ้ย เงินตรงนี้เราเริ่มไม่พอแล้ว แปดหมื่นหนึ่งนี่ไม่ไหวปะ ค่าเทอมลูกก็หมดแล้ว กลับมาสอนอีกสามคน ตรงนี้ นะครับ ก็สองหมื่นเจ็ดพันไปคูณหกคน นี่หนึ่งแสนหกหมื่นแล้วนะ นี่ยังไม่รวมกับรายได้ที่เราพูดมาเมื่อกี้นะ เออ สามแสนหน่อๆจริงปะ ใครๆก็อยากได้เงินแสนนะครับ ซึ่งเงินแสนหนึ่งแสนหกหมื่นตรงเนี้ย จะเป็นเงินที่โอนเข้ามาทุกเดือนทุกเดือน ตราบใดที่เรายังอยู่หรือเราไม่อยู่ มันก็จะเป็นมรดกให้กับลูกเรานะครับ เนี่ยคือข้อแข็ง เอ้ย จุดแข็งของธุรกิจ แอมเวย์ ต้นทุนต่ำ ภาษีต่ำ ไม่มีข้อผูกมัด เข้ามา ไม่อยากทำก็ออกไป ลาออกไปอะไรอย่างเงี้ย ไม่ต้องใช้เงินทุนอะไรมากมาย ความเสี่ยงก็ไม่มีนะครับ ข้อดีของธุรกิจ แอมเวย์ เริ่มต้นง่าย ไม่ต้อง ไม่จำเป็นต้องใช้วุฒิการศึกษา นะครับ ไม่ต้องใช้เงินเก็บเยอะ นะครับ ไม่ต้องใช้เวลาเยอะ เพียงแค่เริ่ม จากการที่เราใช้เวลาน้อยๆ แล้วจัดสรรปัน ปันส่วนให้มันเป็น อย่างตัวเราเองเนี่ย เราก็ทำงานประจำ แล้วเราทำ แอมเวย์ ควบคู่ไปด้วย นะครับ โอเค เนี่ยจบละ โปรเจกต์ของเรา สองปี retire สี่ปีไลฟ์สไตล์ นะ โอเคครับ